ท่านผู้ชมที่กำลังจะมาชมริ้วขบวนที่ 4 ในวันนี้นะครับ ก็ เตรียมตัวมาชมได้นะครับ ซึ่งริ้วขบวนที่ 4 นั้นจะเคลื่อนหรือยาตรา ขบวน ออกจากถนนสายกลางท้องสนามหลวงและเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนินใน เลี้ยวขวาอีกทีถนนหน้าพระลาน เข้าเลี้ยวซ้ายประตูวิเศษชัยศรี ใน พระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกนะครับ ส่วนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนั้นเป็นเขตพระราชฐานชั้นกลาง หลังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนั้นเป็นเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งน้อยคนนักที่จะได้เข้าไปในนั้นได้
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับขบวนการที่เป็นขบวนการพระราชพิธีนั้นนะคะ ขั้นตอนหรือว่าขั้นตอนที่เป็นรายละเอียดที่ถูกต้องตามราชประเพณี นั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง แล้วก็มีความหมายที่มาที่ไป ต่างๆที่ยึดถือเป็นจารีตนะคะ เรื่องของจารีตก็หมายถึงเป็นประเพณีที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ เป็นประเพณีที่ยึดถือไว้สูงสุด เพื่อสืบทอดให้ประเพณี เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อไปของชาติบ้านเมืองของเรานะคะ หากท่าน ผู้ใดนะคะที่สนใจแล้วก็ใคร่รู้ความหมายของขั้นตอนต่างๆ เกี่ยวกับพระราชพิธี พระราชทานเพลิงพระศพในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางหน่วยงานต่างๆ ก็ได้เตรียมพร้อมที่จะรวบรวมข้อมูลและจัดทำเป็นหนังสือ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยจะมีการแจกจ่ายไปตามหอสมุด รวมถึงห้องสมุดต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้รับประโยชน์ ความรู้ต่างๆ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ต่อไปค่ะ
ค่ะซึ่งในงานพระราชทาน พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ และได้มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายน 2551 นะคะ นอกจากจะให้ชาวไทยได้รำลึกถึงพระเกียรติคุณที่เกิดจากน้ำพระทัยเมตตา ที่ยังคงประทับอยู่ในหัวใจคนไทยแล้ว งานพระเมรุสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ยังทำให้คนไทยมีโอกาสได้เห็นการจัดงานพระเมรุตามแบบโบราณราชประเพณีที่สวยงามสืบทอดกันมายาวนานเช่นเดียวกับเมื่อครั้งงานพระเมรุ หรือว่างานพระบรมศพสมเด็จย่านะคะ งานพระเมรุพระพี่นางทำให้ช่างศิลป์หลากหลายแขนงได้ดำรงรักษาไว้ซึ่งงานศิลปะเก่าแก่ที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยค่ะ รวมถึงได้สร้างสรรค์งานศิลปะใหม่ๆที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่ต่างกันเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระพี่นางค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็กำลังรอที่จะ เข้าริ้วขบวนนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ เสด็จพระราชดำเนิน ตามริ้วขบวนพระองค์เดียว ส่วนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนั้น จะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เข้าสู่พระบรมมหาราชวัง เพื่อรอรับ พระอัฐิ นี่แหละครับชุดเทวดาที่เห็น สวมหมวกลมพ่อพระอัญเชิญ พระโกศพระอัฐิ จากบุษบกแว่นฟ้าทอง ไปประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราชีทรยาน และในขณะเดียวกันนั้นจะเชิญพระประอบ พระสิริรังคารจากพระเมรุ ไปประดิษฐานในพระวรศรีวิกาการ ขบวนพระอิสริยยศกำลังปรับริ้วขบวนอยู่นะครับ พนักงานรัวกลับ ให้หนัดสัญญาณ
ริ้วขบวนที่หนึ่งตรวจหน้า ซ้าย หัน
ผู้บอกขบวนหรือกลับสัญญาณนั้นคือนายชุมพลคำโสพล ผู้กำกับพระที่นั่งราเชนทรียานั้นคือนายสมนึกประดับทรัพย์ศรี คุมพระที่นั่งราเชนทรียาน ก็มาจากกรมศิลปากร ส่วนคนหามพระที่นั่งราเชนทรียานนั้นมาจาก ทหารกรมการขนส่งทหารบก คนหามมีทั้งหมด56คนด้วยกันนะครับ พระที่นั่ง ราเชนทรียาน ทรงพระโกศพระอัฐิ